เอาละครับท่านผู้ชมอยู่กับผม LEK RB วันนี้ผมก็จะมาสอนท่านผู้ชมทำบั๊กอย่างหนึ่งนะครับผม บั๊กที่ คนดูขอมานะ ทำเสียงหล่อเพื่อ นะครับก็จะเป็นบั๊กจากการแปลงร่างเป็นฮิวมองกซอนะครับเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆก็ให้เพื่อนๆกด Z ปุ๊บ จากนั้น ก็ฟังดีๆนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจะต้องกด C ปุ๊บเวลาที่มังกรซอกระโดดปุ๊บให้เพื่อนๆเนี่ยรีบกดตัว T กลับร่างนะครับ ทำไงไปดูกดตัว C ปุ๊บปุ๊บกระโดดปุ๊บนะกดกลับร่างปั๊บเราก็จะทำอะไรได้นี่นะครับผม เราก็จะกลายเป็น คนที่แบบเป็นร่างมนุษย์ที่วิ่งเร็วที่สุดนะครับนี่เป็นไงดีดดีดกี่ม้ากี่ตัวเนี่ยโอ้โห กระโดดสูงด้วยนะท่านผู้ชมนี่เป็นไง นี่ครับก็เป็นบั๊กจากคนดูนะฮะใครมีบั๊กเจ๋งๆก็ ส่งมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวครับ รีวิวให้ชาวโลกได้รู้นะครับ เพื่ออะไรวะนะ <laughs> ก็เป็นบั๊กเล่นๆปั่นๆนะครับผมถ้าชนเฮ้ยอ้าวจิบหายล้มนี่ต้องกดชิปค้างไว้นะท่านผู้ชมเพราะถ้าท่านผู้ชมปล่อยตัวชิปเนี่ยปุ๊บ เวลากดชิปอีกทีนึงก็จะวิ่งไม่เร็วนะครับแต่ว่ายังกระโดดสูงอยู่ เป็นไง ก็เวลาเอาเมทิกหมดอะไรเงี้ย เพื่อนๆก็สามารถหนีได้นะ แต่ไม่รู้จะหนีพ้นหรือเปล่า แต่ผมเชื่อว่ามันหนีได้มันเร็วอยู่นะแล้วก็กระโดดเราก็กระโดดเรากระโดดหลบก็ได้นะ ก็เป็นประมาณนี้สำหรับบั๊กนะครับใครมีบั๊กเจ๋งๆอะไรก็ส่งมาได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เริ่มตันแล้ว เริ่มไม่มีอะไรจะรีวิวแล้วนะฮะ ก็ใครที่อยากมือใหม่นะครับสอนฟาร์ม แบบให้พี่สอนฟาร์มนี้หน่อยสอนฟาร์มนี้แต่ผมทำไปเยอะเหมือนกันนะ ให้เพื่อนๆกลับไปดูในช่องได้เลยนะครับ ถ้าอันไหนไม่มีจริงๆเนี่ยแล้วผมดูแล้วมันไม่มีจริงๆผมก็อาจจะมาสอนมาทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ก็รออัปเดตนะ 4.5 ใกล้แล้ว ไว้เจอกันในตอนนั้นแล้วกันนะครับผมคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละไปก่อนนะจ้าไปแล้วจ้า